โอ้ยหยุดไปนานจัดโอ้ย ก้มไม่ลงเลย
งานบอกแล้วว่าอย่าหยุด
อ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ก็จอดรถแวะซื้อกับข้าวร้านประจำครับผม ร้านอาหารข้างทางนะครับ สตรีทฟู้ด ก็ได้เป็นน้ำพริก ปลาทูนะครับ ผัก แล้วก็ไข่ต้ม ยำ
กินอะไรจ๊ะ
หน้ากากหมูนะครับ
15 บาทจ้ะ เดี๋ยวน้องเรื่องล่างข้างล่างมีนะอันนี้ให้พี่ก่อนนะ น้องเรื่องล่างก่อนเหมือนกันเหมือนกันเดี๋ยวนี้พี่จัดก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะ เหมือนกันนะกับข้าวข้างล่างได้หมดเหมือนกัน
อันนี้ใช่ใช่ใช่
พี่จะจัดร้านไง
อันนี้เท่าไหร่
15 บาท
กินพริกนี่ด้วย
เยอะ
กับข้าวก็มีเยอะแยะครับผม
ผัดหน่อไม้
เลือกได้ตามสบายเลยนะครับ
อันนี้20 บาทใช่ไหม
แต่ร้านนี้ก็ต้องบริการตัวเอง พ่อค้าก็รอเก็บเงินอย่างเดียวครับผม ก็ จัดแจงกับข้าวใส่ถุงนะครับตอนนี้ ช่วงนี้อากาศดีอากาศหนาวนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ที่ทำงานนะครับ สวัสดีครับ